อ่าตอนนี้นะครับผมก็จัดให้ตามคำขอแล้วนะครับ คือมีเพื่อนๆอยากให้ผมลองทดสอบเล่นเกม GTAVFIVE เซิร์ฟต่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการปรับตั้งค่าเบื้องต้นกันก่อนเลยนะครับอ่ะไล่มาคือการปรับตั้งค่าส่วนใหญ่จะปรับเป็น normal ทั้งหมดเลยนะครับนี่แล้วก็ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหกคูณเจ็ดร้อยหกสิบแปดนะผมเป็นการปรับตั้งค่าที่ค่อนข้างลื่นนะ ส่วนจอที่ใช้ test อยู่จะเป็นจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ถ้าจอ สิบเก้า หรือว่า ยี่สิบ นิ้ว frame rate จะพุ่งมากกว่านี้นะครับ แต่อันนี้ผมใช้จอใหญ่ให้ดูเลยว่ามันเล่นได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเล่นได้ในที่เนี่ยมันจะได้ประมาณไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟต่อยที่คนอยู่ในเซิร์ฟตอนนี้ที่ออนไลน์ออนไลน์อยู่นะประมาณสองร้อยกว่าคนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนที่แบบ ซื้อของแล้วก็แต่งตัวนะครับเนี่ยอันนี้คนเยอะๆนะครับเนี่ยสี่สิบเฟรมมาลองขยับเมาส์ดูภาพรวมนะครับเนี่ยสามสิบ สี่สิบเฟรมก็ถึงว่าพอเล่นได้อยู่นะครับผมไม่ถึงกับกระตุกไม่ถึงกับค้าง lag จนเล่นไม่ได้ผมความลื่นก็ตามที่เพื่อนๆได้เห็นตอนนี้เลยนะครับ ซี พี ยู ก็วิ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมเป็นปกติเพราะว่า ซี พี ยู มัน ทำงานเต็มที่เลยเพราะว่าเกม GTAVFIVE เนี่ยผมก็แนะนำเป็น ถ้าฝั่ง Ryzen ก็แนะนำเป็น Ryzen ห้า Ryzen สามรุ่นใหม่ขึ้นไปนะผมเพราะว่าตัวสี่ core เอ้ยตัวนี้มันกี่ core กี่ thread วะสอง core สี่ thread ป่ะเพราะว่าเพราะว่าตัวสอง core สี่ thread เนี่ยนะครับมัน run GTAVFIVE ไม่ค่อยไหวมันก็จะวิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บางทีบางฉากจะมีแบบตก map มีเป็นบ้านดินน้ำมันนะผมที่ทุกคนจะเจอนะครับเพราะว่า ซี พี ยู มันไหวแค่นี้นะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะ ลองมาลองต่อยกันดูนะครับผมว่าลองไปซ้อมต่อยมันจะลื่นไหลประมาณไหนนะผมนี่ครับตอน warp ใช่ไหมมันจะมีแบบโหลดฉากผมเป็นดินน้ำมันเป็นแบบนี้นะผมเป็นปกติเลยนะครับผม ซี พี ยู มันไหวแค่นี้ก็ความแรงมันก็ตามงบแหละนะผมงบน้อยมันก็จะเป็นประมาณนี้แต่พอโหลดเสร็จปุ๊บมันก็เล่นได้ปกตินี่ครับอันนี้คือโหลดเสร็จแล้วเห็นไหมครับนี่มันก็ เล่นได้เห็นไหมเซิร์ฟต่อยผมเอาไว้ซ้อมนั่นนู่นนี่กันนะครับนี่ครับนี่นี่ครับ boost ลมโชว์เลยนะครับดูครับดูครับนี่เห็นไหมครับเรามาทดสอบกับผู้เชี่ยวชาญด้าน GTAVFIVE โดยเฉพาะเลยนะครับผมเนี่ยดึงตัว มาจาก ที่แดนไกลเลยนะครับ นี่ไหนๆใช้แบบปากฉลามแทงโชว์สิเอานั้นมัน ทิ่มลมแล้วนะครับทิ่มลมแล้วนะครับ นี่อ้าวทำไมคุณไม่ใช้ปากฉลามแทงเขาล่ะเออมัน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 ต้องทำยังไงครับนี่ถึงว่า จะใช้ปากฉลามแทงเขาได้บอกสูตรได้ไหมครับ ฮะมันมันต้องทำไงผมถึงจะแบบจะเก่งแบบคุณได้ครับ
บอกยากบอกยาก
เหรอมันต้อง
<laughs> มันบอกยากต้องฝึกต้องฝึก
ฝึกใช่ไหมมันต้องทำยังไง
มันจะกดหลายปุ่ม
อ๋อกดแล้วปุ่มไหนเราบอกเป็นลำดับขั้นตอนสิ
กดเออก่อนก่อนอื่นเลยฝึกฝึกกด อ่าบางคนก็กดกด A วิ่งกดวิ่งมาอย่างนี้กด A กดคลิก วิ่งวิ่งปุ๊บวิ่งวิ่งมากด A แล้วกดคลิกอย่างนี้ก็ได้แต่ผมกด A แล้วกด R อ่ากด A แล้วกด R พอกดได้ปั๊บเราก็ไปใกล้ๆศัตรู
กด A
A R space bar แล้วก็คลิก
อ๋อ ต้องกด spacebar ด้วยเหรอ
space bar คลิกขวา
spacebar ที่ขวาต้องพร้อมกันไหม
อ่า A R ปุ๊บพอรู้เรารู้ว่ามันมันมันตีแบบเนี้ยเนี่ยมันตีอย่างเงี้ยให้เรากด space bar แล้วกดคลิกขวาค้างไว้
คลิกขวาค้างไว้
ใช่มันจะมันจะ warp เข้าไปหาตัวไอ้นี่อ่า
โอ้ ต้องไปข้างหลังนะไม่รู้ไปข้างหน้า
ได้หมด แต่อยู่ที่จังหวะต้องกดจังหวะให้ตรงถ้าไม่ตรงก็จะถีบ
อืมนี่ครับบางช่วงแตะสี่สิบหกสิบเฟรมเลยนะครับเนี่ยเออเห็นไหมตอนเล่นตอนซ้อมจริงๆเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะผมไม่ถึงกับแหลกกับค้างนะครับแต่ถ้าใครอยากดูตอนที่ผมรีวิวเต็มๆนะสามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผมผม ทำรีวิวไว้แล้วนะครับ อันนี้คือ มาลองเซิร์ฟต่อยให้ทุกคนได้ดูกันนะผมว่ามันได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม นะถ้าใครดูอยู่ผมถ้าสนใจก็ทักมาสอบถาม adpok ได้เลยนะครับมีงบหมื่นต้นๆหรือว่าบางทีมีคอมถูกๆเนี่ยราคาหลักพันแอดก็มีเหมือนกันนะครับหรือว่ามีงบหลักแสนก็ทักมาได้เลยนะผม adpok เนี่ยรับจัดทุกสเปคคอมเลยนะครับมีงบเท่าไหร่เอาไปเล่นเกมอะไรทำงานอะไรเทรดหุ้นแบบไหนนะครับก็ทักมาปรึกษาสอบถามได้เลยนะครับจัดส่งทั่วประเทศนะผมมีเก็บเงินปลายทางมีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนต้องมีบัตรเครดิตนะครับแล้วก็มีผ่อนแบบไม่ใช่บัตรในแอป Shopee ด้วยนะครับแต่ลูกค้าต้องอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปแล้วก็มีงานประจำนะครับผมถึงจะผ่อนได้นะครับโอเคครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงาน adpok ด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ adpok test เกมอะไรหรือว่า ทำอะไรแบบไหนก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเค adpok ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ